สวัสดีครับ ช่วงประมาณ เที่ยงๆนะครับผมเนาะเที่ยงๆวันนี้นะครับผม วัน พุธนะครับวันที่ 18 นะครับ เดือนธันวาคมพ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้นะครับตอนเที่ยงๆก็ จะพานะครับผม เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศที่เมืองศรีสะเกษนะครับผม นี่ครับผม อยาก รถเยอะนะครับผม
คนก็หลายหลาย ว่างมือแต่ละคนอย่างต่ำ600 เข้าไปเที่ยว
นี่ครับผม บรรยากาศนะครับ เดินชมบรรยากาศนะครับ ที่เมืองศรีสะเกษนะครับทุกท่าน นี่ครับผม ตอนนี้มาศรีสะเกษนะครับผม พาทุกท่านมาเดินชมนะครับ ครับ เดินชมกันนะครับ นะครับ <coughs> บรรยากาศสวยๆนะครับทุกท่าน แถวนี้นะ นี่ก็ รถเยอะมาก รถเยอะมากเลยนะครับผม มูลนิธิศรีสะเกษสงเคราะห์นะครับ เห็นไหม โรงเรียน รวมศิลป์นะครับโรงเรียนรวมศิลป์นะครับ พาเดินชมนะครับ เดินชมบรรยากาศนะครับผมทุกท่าน ช่วงประมาณเที่ยงๆเนาะ นะครับผม วันนี้มาธนาคารนะครับผม มา ธนาคารนะครับ อืม <coughs> นี่ อันนี้โรงเรียน รวมศิลป์วิทยานะครับศรีสะเกษนะครับผมเนาะเห็นไหมเขาพักเที่ยงกันเด็กเยอะมากเลยนะครับผมเนาะ รถก็เยอะมากนะครับผมแถวนี้นะครับผม อืม อืม เทศบาลเมืองศรีสะเกษ แถวๆนี้เนาะครับ เดินชมบรรยากาศกันนะครับทุกท่านเนาะ บรรยากาศเด็กๆนะครับ เขาพักเที่ยงกันนะไหม โน่นถึงๆนะ อืม เดี๋ยวพาเดินชมนะครับผมเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้านะ บรรยากาศดีมากนะครับผมเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์หัวใจทุกทุกดวงนะครับกำลังใจเป็นสิ่ง ที่สำคัญนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องเดินก้าวต่อไปนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเนาะนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวิดีโอคลิปนี้ก็ ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ